ไหว้พระอยู่เรื่อง
กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพอกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันของคุณยายวันค่ะ คุณยายวันนี่ก็เป็นคนฝันแม่นอีกผู้หนึงค่ะท่านผู้ชม ที่นุชน้อยได้เดินทางไปติดตามมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะงวดนี้คุณยายวันเพิ่นฝันค่ะคืนเดียวสองเรื่องค่ะฝันเห็นคนผู้เดียวค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแปลกค่ะ คุณยายวันนี่เพิ่นฝันว่าได้อาบน้ำกับผู้หญิงผู้นั้นผัดเห็นของลับของผู้หญิงผู้นั้นค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขที่คุณยายวันให้มาสิเป็นตัวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ เข้าไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขแนวทางความฝัน ของคุณยายวันพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะแม่วันค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายวันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของยายวันเนาะค่ะ มาถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ ฝันดีค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายวันฝันแนวไรกะเล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังแหน่คุณยาย
เขาเขาผ่อนจุดเจียงเนาะมันสิเอาอยู่บ่ตก
เอาเอาตั้งแต่เริ่มฝันเลยค่ะคุณแม่
เอาเริ่มฝันเลย
อืมฝันว่าขึ้นกกไม้บ่
ค่ะ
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 อืมฝันว่าเขาบังคับขึ้นกกไม้ขึ้นไปสูงสูงสูงอีหลีนี่ แต่ว่าก็ลงมาคือเก่า
อืม
ขึ้นนั้นมันได้เลยเพิ่นว่าว่าเลข
ค่ะ
เลขข้อยสิเข้าอยู่บ่เพิ่นว่าขึ้นนั้นมันได้เลยเพิ่นว่าขึ้นแล้วเขาก็ลงมาคือเก่า แต่ว่ามันยิ่งขึ้นสองคนกับข่อยนี่ล่ะ
อืม
เป็นมีหญิงทั้งสอง
เออคือข่อยกับข่อยผู้หนึ่ง
ค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่าเพิ่นบังคับขึ้นนี่
อืม
เพิ่นสิหายเพิ่นบ่ขึ้นเพิ่นหายเพิ่นด่าจังซี่บ่
ขึ้นได้เพิ่นว่า
สุดยอดเลยบ่คะ
สุดยอดจังว่า
อืม
โอ้ยขึ้นได้คือกันเด้อนี่เมียผู้สังวาสว่าข้อยก็ขึ้นได้คือกันเด้อเอื้อยเพิ่นว่าขึ้นแล้วก็พากันลงมา
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นได้แล้วพากันลงมาลงมาบัดนี้ปวดเมื่อก็มาปวดเหี่ยวไปเหี่ยว มันร้อนเนาะไปอาบน้ำพร้อมละ
ค่ะ
ค่ะ
อืมกลับมานอนบัดนี้ฝันว่าเพิ่นนั่นคือเก่า
ฝันอีก
ค่ะ
อืม
อืม
ก่อนก็บ่แจ้งประมาณตีสองกว่าๆ
ฝันเห็นผู้หญิงผู้เก่าบ่คุณแม่
เออผู้เก่ามาว่านั่งอะว่าป้าอีปุ้ยให้เบิ่ง
อืม
นั่งอะแบบอีหลีอีหลอเด้
อืมค่ะ
จากภาวะออก
จาก
เออโอ้ยเสียงจังบ่อายเขาก็อาบคือกันน่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็อาบเอามือมันตกของเพิ่นอยู่ห้วยห้วย
ค่ะ
อื
เพิ่นจกของลับเพิ่นเนาะ
ม
เออ โอ้เขาว่าเป็นหยังคือเป็นแนวนี้เขาว่า
แต่ว่าจกนี่เห็นเบิดแม่นบ่
เห็นหมดเลย
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่อายแม่นบ่
อืม
อืม
ก็นั่งอาบเฉย
อืม
แล้วมายายว่าโอ้ไปหากินมื้อนี้สิเป็นจั่งใดน้อก็ระวังเจ้าของอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เลขบ่บ่เว้ากับลูกสาวนางผู้ฝันเลขนี่แม่นว่า
ค่ะ
ก็เลยว่านะ
ค่ะ
โตตีมันตัวใดแม่หัวกูว่า56แหล้วก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
แม่หญิงสองคนมันสิมันสิ
ก็สองเนาะ
มีหญิงสองคนแต่ว่าสามตัวนี้
แม่หญิงสองคน
แม่หญิงมันน้ำสี่เด้
ค่ะ แม่หญิงนำสี่
เอาสี่สี่สี่หกห้าบ่คือบ่ว่า
สี่หกห้า
อืมคือบ่แม่หญิงมันน้ำสี่เด้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นผู้หญิงผู้เก่าซ้ำเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
เป็นเป็นสี่หกหาเนาะ
สี่หกห้า
ค่ะ
อืมก็คิดว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เคยฝันเห็นเพิ่นบ่ อั่น ที่ผู้หญิงคนนั้น
อืม
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อ
ข้อยจนได้ไปถามมาว่าไปถามว่าบ้านเลขที่เราเท่าใดพุ่นเด้ในความฝันน่ะโอ้ในฝันรู้เมื่อขึ้นมาน่ะ
อืม ฝันเกี่ยว เมื่อขึ้นมาก็ไปถาม
ก็เลยจะไปเกี่ยวเนี่ยบ่ได้ไปถามเลาแหล้วบ่ได้ไปถามเขาก็น่าแล้ว
คิดว่าอยากไป
อืมคือ
อืม
ถาม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือฝันเกี่ยวแนวนี้หยังวะ
ฝันคักเอาเนื้อเนาะ
สองฝันเนาะคุณแม่เนาะ ฝันแล้วตื่นขึ้นมาแล้วไปหลับอีกก็ยังฝันเห็นผู้หญิงผู้เก่าอีกอยู่
อืม อืม บ่ได้คิดใส่เขาเลยไดบ่ได้คิดเรื่องว่าจั่งซั้นจั่งซี้บ่ได้คิดเรื่องหาผู้นั้นผู้นี้นะมันร้อนแรงมีแต่ว่าร้อนร้อนแล้วก็นอน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็แปลกเนาะ
อืม
ฝันเห็นคนผู้เดียว
ข้อยย้าน อันหนึ่งข้อยย้านแต่มันเป๋าห้าห้ากับปาน
อืม
ก็บ่แน่เนาะก็กัน
ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
อืม
สี่หกห้าหรือว่าห้าห้าหกจั่งซี้บ่คุณแม่ เพราะว่าฝันเห็นของลับผู้หญิงเนาะ
กัน อืม กันไว้นะห้าห้าน่ะ
กัน 55เพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็เอามือล้วงเนาะ แต่ว่าคุณแม่ก็บ่ได้ไปจับไปบายของเพิ่นแต่ว่าเห็นซื่อซื่อ
อืม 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 โอ๊ยหันมาทางนั้นก็
แต่ว่าเพิ่น
งะออกบ่
มือหานิ้วเพิ่นนี่เพิ่นก็
อืม
ลูบเลย
โอ้เพิ่นก็ลูกตก
ลูบของลับเพิ่น
โอ๊ยเป็นหยังคือคือบ่อายตัวบัดว่าก็บ่ได้ท้วงปานใด
อืม ก็เลยคิดว่า
มันก็นั่งงะให้ข้อยลูบอยู่จั่งซี้ล่ะ
แนมเบิ่งกันอยู่
อืม
แต่ก็บ่อาย
อืม
อืม
ปลาเปื่อยนั่งงะมาตั้งนอาบน้ำนำกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อาบอยู่ไสคุณแม่
หือ
อาบน้ำ
อาบน้ำนั่นบ่
ค่ะ
กูแต่ว่าอยู่ในอ่างนั่นล่ะจักอ่างอยู่ไสก็บ่รู้ก็อาบนำกันเพิ่นก็นั่งทางนั้นเพิ่นบ่อวยหน้ามาหาข้อยข้อยบ่นั่งจั่งซี้ข้อยบ่ได้บ่ได้เปลือย
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ นั่งคนละข้าง
แต่แต่ เออแต่เก่าเนาะคันคันแม่นคนปลาเปื่อยมันก็เป็นห้าหกอยู่แล้วบัดมาล้วงตัวนี้คิดว่าเป็นสี่สี่ห้าห้าหกบ่วะ
ค่ะ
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 อืม
สี่ห้าหกหรือสี่หกห้า
อืม
เนาะคุณแม่เนาะ เพราะว่าถ้า
ตัดเอาเนาะ
อืมอืม
เท่าที่คุณแม่ฝันเห็นของลับหรือเห็นคนเปลือยนี่ก็คือห้าหกแน่นอนล่ะ
อืม อืม
แต่ว่ารอบนี้เป็นผู้หญิง
อืม อืม
แถมเพิ่นยังเอามือจับของเพิ่น
เออ อืม
ค่ะ บัดนี้เลขมักของคุณแม่งวดนี้มีบ่คะ
หาย นี่ว่ามาหาหนึ่งหาหยังวะ
มักหนึ่งห้า
อืมฝันแต่ต่อวีกพุ่นใด
เป็น ค่ะ
หนึ่งหานี่
อืม
ฝันจั่งใดคุณแม่แต่ต่อวิก
ฝันคือจั่งเขาสิเอาเลขมาให้นี่ล่ะเขาขาดเขาผ้าว่าเอาเลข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 มาสามโตวเพิ่นว่าจำได้แต่สองโตวหูเมื่อขึ้นมา
อืม
แต่ว่าตอนตอนหูเมื่อขึ้นมาจำได้อยู่บัดนี้ตื่นขึ้นมาบัดไปหามานั่งคิดคิดบ่ออก
อืม
ค่ะ
คิดบ่ออกจำได้แต่หนึ่งหาตัวเดียว
เหมือนเพิ่นสิเฮ็ดให้เราจำได้แค่สองตัวเนาะคุณแม่เนาะ
อืม อืม
ผู้เอามาให้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ในความฝันนั่น
แม่นค่ะ
บ่เห็นไดมีแต่ว่ามาเอาเลขมาเอาเลขบ่เห็นคนเดะเออ
ได้ยินแต่เสียง เป็นเสียงคลับคล้ายคลับคลานี่เสียงผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืม เสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชาย
ในเรือนหลังนี้มีแต่มีแต่ผู้ชาย
ค่ะ
อืม
มีแต่ผู้ชาย
เพิ่นว่ามาเอาเลข
เป็นเสียงผู้ชาย
เพิ่นว่าจั่งซี้บ่คะ
อืมเพิ่นมาเอาเลขเพิ่นว่า
ให้สามตัว
อืมสิเอาเอาเอาสามตัวแต่ว่าในความฝันน่ะจำได้อยู่เดะในความฝันน่ะ
ค่ะ
อืม
ตื่นขึ้นมาก็จำได้อยู่บัดลุกขึ้นมาแจ้งมาลุกมามานั่งอ้าตัวนี้มันตัวหยังน้อ
โอ
ตัวหยังน้อ้ แต่ว่าคือไปมาบ่ซื้อลอตเตอรี่บ่บ่ซื้อดอกเว้ยข้อยว่า
ก็บ่ได้ฝันฝันนั่นก็บ่ได้เขียนไว้เนาะตื่นขึ้นมาเนาะ
อืม อืม อืมบ่ซื้อดอกก็เลยว่า
ค่ะ
เขาเจ้าก็มาขายแซวๆแล้วแต่บ่ซื้อ
แต่ว่าเลขมักนี่ก็คือเลขฝันต่องวดเนาะคุณแม่เนาะว่าได้ยินเสียงแว่วในหู
อืม
เป็นผู้ชายมาบอกเลข
อืม
เอาเลขมาให้นี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ แต่ว่าเลขที่คุณแม่ตีฝันนี่ก็คือห้าห้าหกสี่หกห้านี่ล่ะกันห้าห้านำเนาะคุณแม่เนาะ
อืม อืม
ค่ะ
ฝันไว้แหล้ว
ค่ะ ความฝันของคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
คิดว่า ก็มีเท่านั้นล่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม เป็นแนวทางเบิ่ง
ค่ะ
อืมไปทบทวนบ่แม่นว่าบ่อยากให้มัวเมาปานใดล่ะ แต่ว่าคนเรามันก็ต้องเสี่ยงดวงหมดซุคนนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คนก็มันก็มีดีมีได้มีเสีย
ค่ะ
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 ผู้มักก็เล่นไป
ค่ะ
ค่ะ
ผู้บ่มักเพิ่นบ่ซื้อก็ช่างเพิ่นอืม
เพราะว่าก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
ก็ให้เพิ่นผ่านเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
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 ค่ะก็
มาจั่งใดก็มาแท้ล่ะบ่หกมาก็ห้ามานะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่วันหลาย
อืม
ๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้หนูน้อยนำโชคกับสิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งแนวทางตัวเลขของคุณยายวันค่ะ คุณยายวันเพิ่นให้ติตัวเลขที่ตีจากฝันค่ะ 556 ค่ะ 465 เลขมักส่วนโตวหรือเลขเพิ่นฝันต่องวดเนาะค่ะเนาะ15ค่ะ คุณยายวันเพิ่นก็ให้กัน55ไว้นำค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ เอาไปตัดเลนหมุนเลนเนาะค่ะเนาะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 คลิปนี้นุ่นน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภเฮงเฮงปังปังรวยรวยๆ ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับแนวทางตัวเลขของคุณยายวันกันทุกคนค่ะ ค่ะนุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคได้เฮ็ดคลิปดีๆได้ติดตามตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ